อ้าวสวัสดีครับ ก็อยู่ผมช่างบอยปทุมธานีนะฮะ คลิปนี้ก็ เดี๋ยวเราเข้ามาสำรวจเชียงกงหน่อย ว่า มีอะไรน่าสนใจบ้างนะ ในเชียงกงนะฮะ ก็ ไม่ใช่ร้านไหนเดี๋ยวพาไปดูร้านเครื่อง ร้านเอ่อ เพื่อนๆพวกพวกกันเอง มีนำเสนอหลายตัวนะเครื่องนะ ก็พอดีวันนี้ผมว่างอยู่ครึ่งวันนะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะ นะครับว่ามีเครื่องตัวไหนบ้างเผื่อใครสนใจนะแล้วราคาเท่าไหร่ยังไงนะก็เดี๋ยว ดูกันนะฮะไปไปดูกันเลย นี่ วันนี้เอาตัวแรงมา จะเข้ามาหาทีมงาน ช่างไฟก็ออกไปหมดแล้ว ก็อยู่ในศูนย์อะไหล่ใหม่รังสิตนะฮะศูนย์อะไหล่ใหม่รังสิต นะครับ ศูนย์อะไหล่ใหม่รังสิตนะ ก็เข้ามา นี่เลยร้านพักพวกกัน ดูก่อน CK มอเตอร์สวัสดีครับเสี่ยช้าง
ครับ
มีอะไรให้ดูวันนี้
หลายตัวเลยพี่อันนี้เตรียมเครื่องส่งสุรินทร์กับเชิญพี่
ฮะ นี่นะ
ใช่ครับเตรียมผมเป็นส่งลูกค้าที่สุรินทร์
อันนี้ อันนี้ขายแล้วบอก
ขายแล้วครับพี่ขาย
ขายเรียบร้อยนะ
ครับ
มีซุ้มคาร์ดแผ่นคาร์ดดูให้นะนี่
ครับ
แกะดูให้เรียบร้อยนี่เห็นไหม นะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะร้าน CK มอเตอร์ นะฮะเบอร์โทรเสี่ยช้างฝากหน่อย
ศูนย์เก้าสอง
ครับผม
หกแปดห้า
ครับ
เก้าห้าศูนย์แปดครับ
อ่าโทรมาได้เลย
ครับ
นะครับ หรือโทรมาในนามผมนี่มีส่วนลดไหม
เดี๋ยวมีส่วนลดให้สิบเปอร์เซ็นต์ครับพี่บอย
อ่าโทรมาในนามผมมีส่วนลดนะ
ครับ
มีอันนี้ร้านขายเครื่องนะก็มีเอ่อพวกปั๊มลมก็มีปั๊มโซล่ามีนะ
ครับเป็นอะไรความเร็วครับพี่บอย
อะไรของมาเร็วมีหมดที่นี่นะ ก็เดี๋ยวพาดูเครื่องแต่ละตัวเลยดีกว่า นี่ตัวนี้ พี สิบเอ็ด หรือเปล่า ตัวนี้น่าจะเป็น พี สิบเอ็ด ปั๊มสายนะ
อ่าพี่ออกมาได้
ตัวนี้นะ
น่าจะเป็นยังไง
พี สิบเอ็ด พี สิบเอ็ด เนาะผมชอบติดปากเป็น พี สิบเอ็ด อยู่เรื่อยเลย
ขายเครื่องคนส่งสุรินทร์พี่ส่งของเธอพี่
แล้วก็จะมีเอ่อ สี่ เอช เค นะ นี่นะ สี่ เอช เค สี่ เอช เค มีหลายตัวนะ สี่ เอช เค สี่ เอช เค มันกี่แรงเสียช้างสองร้อยสิบไหม
สองสองร้อยสิบครับ
สี่ เอช เค สองร้อยสิบแรงนะ
ครับ
มีนะ ตัวนี้มันวางแทนอะไรได้มั่ง
โดยมากจะวางแทนรถบ้านเราเลยครับแล้วก็ไปวางแทนพวก ซี เอส เอฟ แต่ต้องเปลี่ยนเกียร์ชนเกียร์ใหญ่
อ๋อ
วางแทนพวก เอ็น พี อาร์ การ์ตูนนะครับ
วางแทน สี่ เอฟ ได้ ใครมีเครื่อง สี่ เอฟ นะ เป็นรถ เอ็น พี อาร์ การ์ตูนนะ เอา สี่ เค วางได้นะ เปลี่ยนเกียร์ลูกหนึ่งนะฮะ มี พี สิบเอ็ด ของมาเร็วมีนะ นี่นะ แล้วก็มีอะไรกัน อี สิบสาม บ่ เอ โอ มีใช่ไหม
ใช่ครับ เอ เก้าครับ
เดี๋ยวเราไปดู เอ โอ กัน นี่ฮะ เอ โอ ธรรมดาเนี่ยมันจะเป็น เอ ศูนย์ เก้า ซี ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า ถ้าเรียกกันจริงๆนะ มันละ มันจะเป็นตัวศูนย์นะ ไม่ได้ตัว O นะ เอ ศูนย์ เก้า ซี นะ แต่ก็เรียกกันมาเป็น เอ โอ เก้า ซี แล้วนะฮะ ก็นี่ เครื่องสวยนะที่นี่ผมรับประกันให้เลย เอาชื่อเสียงเป็น เป็นประกันให้ ไม่ดีซื้อไปแล้วเสียอะไรตรงไหนเปลี่ยนได้หมดนะฮะ ทุกกรณีนะฮะ ก็อยู่ในช่วงระยะรับประกันนะฮะ ไม่ได้ใช้ไปสิบปีแล้วจะโทรมาบอกว่าเครื่องนี้เสียนะ มันก็ไม่ใช่นะฮะ เอาแบบว่าที่มันสมจริงสมจังหน่อย อ่าซื้อไปอย่างสิบห้าวันหนึ่งเดือนเงี้ย อ่าเสียก็ยังพอทนนะฮะ ใช้ไปแล้วก็สี่ห้าเดือนก็ต้องว่ากันตามอาการแล้วทีนี้นะครับ ก็ฝากไว้นิดนึง พอดีวันนี้ว่างครึ่งวันเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ว่างแล้ว วันมะรืนก็ไม่ว่าง จะไม่มีวันว่างแล้วนะ ว่างแล้วก็ทำคลิปให้ดูนะครับ อี สิบสาม ซี มีตัวนี้กี่แรงเสียช้าง
สามร้อยแปดสิบครับ
ตัวนี้สามแปดป่ะ
ใช่ครับเป็นยูโรโฟครับพี่บอย
เป็นยูโรโฟนะ ยู สี่ สามร้อยแปดมีนะ สวยๆนะ รับประกันเครื่องทุกตัวรับประกันนะฮะ แล้วก็มีโหยเค มีไหม
หัวเคมีครับพี่บอยท่านตัดสีเกโบคู่เลยครับพี่บอย
ฮะ
ตัวนี้เป็นสีเกโบคู่นะครับพี่บอย
อันนี้ ซี เค โบคู่ป่ะ
ใช่ครับที่ไอ้ช่างมดเขา
ฮะ
รีวิวไปไงพี่ที่ผมวางแทนสองร้อยสิบอ่ะพี่
ตัวนี้นะ
ใช่พี่ตัวนี้มันสองร้อยสี่สิบทีมงานเราผมวางเองแล้วก็ช่างชัยไวลิ่งแล้วก็ช่างเบิร์ดรีแม็ก
เหรอ อ๋อ
ครับที่ทำให้ลูกค้าที่เชียงราย
นี่นะ ใครหาสี่ เอช เค โบคู่อยู่ มีนะ
ครับ
มีนะ ตัวนี้เท่าไหร่ บอกได้ไหม
ตอนนี้ก็อยู่แสนหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
เครื่องพร้อมเกียร์ครับ
เครื่องพร้อมเกียร์
ใช่ครับอุปกรณ์ครบใช่ครับมีเลขด้วยมีกล่องมีขาคันเร่งให้ครบครับ
แบบนี้เลยนะ มีเลข มีกล่อง มีขาคันเร่งด้วย
ครับ
นี่ ใครหาดู ใครหาอยู่นะ มาดูได้นะ
วางแทนสองร้อยสิบได้เลยครับพี่บอยแท่นแท่นตรงกันแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแท่นเกียร์แท่นเครื่องหม้อน้ำตรงกันหมด
ใช่ไหม เออ
ตรงครบทุกอย่าง
ฟังแทนสองร้อยสิบได้
ใช่ครับ
นี่ มานี่ได้เลย ปรึกษาได้ด้วย
ครับ
นะปรึกษาได้รถเป็นรุ่นไหนแล้วจะวางแทนอะไรได้บ้างก็เข้ามาดูได้ นี่นะได้เครื่องพร้อมเกียร์เลยนี่นะฮะ เข้ามาเลยร้านนี้ผมรับประกันให้ นะครับ
มันเริ่มตรงมาแล้วก็ต้องให้บอก
อันนี้โหยเคโหยเคไม่กี่แรงเสียช้าง
ตัวนี้สองร้อยสี่สิบครับที่บอก
โหยเคสองสี่ ตัวนี้วางแทนอะไรได้อะ
หก เอช อี หก เอช เอช ถ้าเกิดไม่แปลงแท่นเลยนะครับ
ฮะ
หก เอช อี หก เอช เอช วางแทนได้เลยไม่ต้องแปลงแท่นเลย
วางแทนได้เลย
ใช่ครับ
อ้าว นี่นะหลายคน
ครับ
เผื่อเป็นแนวทางอยู่
ครับ สำหรับคนชอบความเร็วครับ
นะ คนชอบความเร็วนะ
ครับ
แล้วหลายคนถามมาว่าความเร็วมันจุกจิกไหมบอกหน่อย
ไม่จุกจิกครับถ้าเกิดเราเจอ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเมื่อก่อนช่างยังไม่ถึง
เมื่อก่อน ใช่ครับ
อ่า
ทุกวันนี้คือจบหมดแล้วครับแล้ว
จบหมดแล้ว
แล้วก็ เหรียญน้ำมันก็ดีในระดับหนึ่งแล้วก็
ใช่
ราคาต้นทุนเครื่องถูกกว่าปั๊มสายแน่นอนครับ
อ่า
ถูกกว่าแน่นอน
นั่นแหละฝากไว้ด้วยนะ
มันเลยเป็นเครื่องที่น่าใช้ครับ
โอเคครับผม
ครับ
เอาฝากไว้ด้วยนะร้าน CK มอเตอร์ นะ อ่าเบอร์โทร เบอร์โทรเดี๋ยวผมพาไปดู ตามป้ายนี้ก็มีนะ นี่เลย นี่โทรมานี่ก็ได้นะ CK มอเตอร์ โทรมาได้เลยนะครับ ก็ฝากร้าน CK มอเตอร์ ไว้ด้วยนะ มีนะพวกกองโซลงโซล่าอะไรเงี้ยมีนะฮะขาเหยียบคันเร่ง ปั๊มโซล่าของเอ่อของมันเร็วนะมีนะฮะ
หัวฉีดอยู่ข้างใน
เทอร์โบเทอร์โบมีนะเทอร์โบมี เทอร์โบมี
หัวฉีดกับกล่อง อี ซี ยู อยู่ข้างใน
นี่ หัวฉีดอันนี้กล่อง อี ซี ยู นะกล่อง อี ซี ยู อันนี้หัวฉีดหัวฉีดนะมีนะครับ ก็ อ่ามาซื้ออ่าบอกมาจากผมคือมีส่วนลดแน่นอนนะมีส่วนลดแน่นอนนะฮะ ปลอกสูบลูกสูบก้านสูบมีนะครับ ก็ จะแนะนำในสิ่งดีๆให้แล้วกันนะ ผมบอกเลยนะ ร้านไหนที่แต่อันนี้คือร้านพักพวกกันนะครับก็เชื่อใจไว้ใจได้แล้วก็ถ้าเขาไม่เปลี่ยนให้โทรมาหาผมเดี๋ยวผมจัดการให้ ข้อเหวี่ยงมีนะมีครบหมด มีนะฮะก็ ฝากไว้ด้วยร้าน CK มอเตอร์ นะ ใครหาเครื่องหาอะไรอยู่ก็มาที่นี่ได้เลยจบเจ้าไม่เล่าหรือแน่นอนนะช่างบอยการันตี เครื่องดีเครื่องสวยเครื่องทนใช้ได้นานต้อง CK มอเตอร์ เท่านั้นฝากไว้ด้วยวัยรุ่นปูนปูน